อ๋อฉันโดนจับไม่เป็นไรเธอปาดไปเรื่อยปาดไปเรื่อยโชว์มันปาดโชว์ปาดโชว์ ไม่ต้องห่วงฉันโอเคฉันโอเคฉันแค่โดนจับนิดหน่อยฉันแค่โดนจับนิดหน่อยฉันแค่โดนปาดคามือ ฉันแค่โดนปาดคามือฉันแค่โดนทุ่มฉันแค่โดนปาดแล้วฉันก็โดนฉันก็ฮิวตัวเองฉันฮิวตัวเองฉันโดนจับต่อฉันโดนจับต่อโอเคปะโอเคปะ โอเคปะฉันโดนปาดฉันโดนทุ่มฉันตายเลยไม่ต้องห่วงฉันโอเคฉันโอเคฉันแค่โดนจับนิดหน่อยฉันแค่โดนจับนิดหน่อยฉันแค่โดนปาดคามือ ฉันแค่โดนปาดคามือ ฉันแค่โดนทุ่มฉันแค่โดนปาดแล้วก็โดนฉันก็ฮิวตัวเองฉันฮิวตัวเองฉันโดนจับต่อฉันโดนจับต่อโอเคปะ
안녕ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PdOverX Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว skin Ziping Yin กันค่ะทุกคน skin collab Sanrio นะคะ Cinnamoroll นี่ความแบลกรุบนะคะ เป็น character ตัวละครที่เราชอบที่สุดในบรรดาMy Melody คุโรมิแล้วก็ใครอีก Hello Kitty นะคะเป็น character ที่เราชอบที่สุดนะคะ นี่ความแบลกรุบเวอร์ฉันชอบ คือความหูยาวความแบบโอ้ยความขาวละมุนฟ้าอะไรมัน น่ารักอะมันน่ารักอะ เนี่ยมันน่ารักมันโซะมากเลยนะคะ จือชีจือ น้อง Cinnamoroll นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนี่แบบรวมๆนะคะ ภาพรวมเห็นไหมใส่อุ้งมือให้มันดูเข้านิดนึง ให้ดูมีขนนิดหน่อยนะคะนี่ ปีกกับหางไม่เกี่ยวนะคะ ปีกกับหางคนละเซตแต่เอามาใส่เพราะว่าไม่ได้ซื้อหางของชีไว้ เพราะว่าชีมีหางของตัวเองนะคะ แต่เราไม่ได้ซื้อไว้นี่ accessory นะคะทุกคนน้องมีหางซื้อแยก dog tail นี่แต่เราไม่ได้ซื้อไงก็คือแบลมากก็คือเป็นแบบ Cinnamoroll เลยอะเนี่ยความแบลความกรุบนะคะ น่ารักนะน่ารักนะนี่ว่าให้น่ารักมีความแบบนุ่มฟูมากใครที่ตามได้ก็ตำได้เลยนะคะ เพราะว่าชีน่ารักเวอร์คือแบบต้องตำจริงๆอันนี้ต้องตำจริงๆนะคะ ก็เนี่ยมีหางซื้อแยกนะคะ ทุกคนแล้วก็มีเสื้อนะคะชีมีเสื้อแล้วชีก็มีหมวกด้วยชีมีหมวกที่สวยนะคะนี่แล้วก็อีกอันนี้ก็เป็นวิกนะคะวิกจะเป็นวิกสีทองนะคะนี่อันนี้เดี๋ยวถอดให้ดูแบบวิกโดยรวมนี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นเปีย เป็นแบบติดโบด้วยติดโบแบบเวียดนามสาวเวียดสาวเวียดเวอร์ถูกต้องมาก แล้วน้องก็มีการ์ดด้วยนะคะพื้นหลังเหมือนกันนี่การ์ดโอ้โอ้โอ้แอบโหลดแอบโหลดอะไรคะนี่แล้วก็จริงๆซินนามอนชีมีท่าทางด้วยนะคะแต่เราก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันแล้วก็คือท่า sticky rice cake นะคะท่านี้นี่เป็นอย่างนี้เป็น feel นี้ ถ้าใส่หางก็จะเป็นแบบแบ๊วๆเลยน่ารักน่ารักนะแต่ก็แอบ มันแบบ นะมันก็น่ารักแหละ feel นะคะทุกคนอ่ะก่อนที่ทุกคนจะไปดู gameplay นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ว้าย มีบินนักราชว้าย มีบินดาวกระจาย มีบินอ๋อโดนชามทำข้าวหมีอ๋อยบล็อกอ๋อย อ๋อยเม็ดให้ตัวเองเป็นไงบ้างยอดเยอะ มีบิดากะ ซ้ายเออฮีโร่เดเวอร์ฮีอ้อยฮีโร่เดเวอร์ฮิลฮึบฮึบมีบิดากระจายโอ้ยเต่าเต่างอยเต่างอยหลบใครมีบิดากะซ้ายมีบิดากะอ้อยมีบิดากะอ้อยโดนอ้าวโดนใบหัวอยู่ใบหัวเม็ดฮิวเม็ดฮิว ฮัลโหล ชาร์จมีบิดากะซ้ายมาดิมาดิมีบิดากะซ้ายซ้ายโอ้ยมีบิดากะปึ้ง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 มีบิดากะซ้ายลดมีบิดากะซ้ายลดบล็อกจะตายแล้วมีบิดากะซ้ายบล็อกแซปตัวแม่ปึ้งเก็บรูดฮัลโหลรูด อ้าวไงเป็นไงล่ะโอ้ยมีแซปอีก ตบมาดิมาดิมาดิ ฮีโร่เดว่าบล็อกแซปตัวแม่แซปแซปปึ้งบล็อก อีน่าจะตายดีเต่าอ่ะฮีโร่เดว่ารูด ฮีโร่เนเวอร์ฮิลปึ้งรูดกีฮึบ มันชาร์จมารูดกีบล็อก บล็อกตัวแม่แซปแซปเก็บบล็อกฮีโร่เนเวอร์ฮิลต่ออยู่ต่อฮีโร่เนเวอร์รูดกีปึ้งปึ้งเคียวสายลมเคียวสายลมบล็อกอ๋อโหโหฮีโร่เนเวอร์ฮิลซิมโอ๊ยเต่างอยหรอกไอ้เม็ดให้ตัวเองให้ตัวเอง ฮึบ เอาตายจะอีกโอ๊ยตายแล้ว เฮ้ยโอ๊ยไม่นะ ปึ้งโอเคได้อยู่ได้อยู่ เอาหรอกอย่าเข้ามาเข้ามา โอ้ my god ตายหมดเลยทีนี้ฉันล่ะเฮ้ยเจอสีลา ชีมาเกิดปะ บะ อ๋อบล็อกบล็อกได้แซฟแซฟปึ้งป้าป้าป้าจะตายแล้วจะตายแล้วได้ปะโอ้ my god ฮีโร่เดเวอร์ฮิลเม็ดให้ตัวเองฮึบหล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 บนะคะหลบนะคะหลบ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 นะคะปาดเลือดนะคะปาดเลือดปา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 ดได้ไหม งัดปึ้งตีปึ๊บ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 อ๋อไม่เจ็บเลยค่ะศีลาเอ้ย อุ้ยพาก็มาเกิดว่ะเธอ งัด ปึ้งอ๋อโดนบล็อกว่ะเธอ ถูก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 เม็ดให้ตัวเอง งัด เฮ้ยตามฮึบฮึบบล็อกถูกถูก ฮึบตี งัดอ๋อ ตายปะสวยถูกถูกถูก ฮึบตีตีฮึบ ตีตีตีขาตีขาตีขาอึ้งตีขาตีขาตีขาอีน่าชุบ ห้ามชุบไม่ให้ชุบหรอกซิมเฮ้ยนะถาอ้าวไงเป็นไงล่ะเราจะให้เม็ดเลยงัดเป็นไงล่ะ อืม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 บัก ตำแตง ตำแตงคนจนต้องทนหน่อยน้องตำแตงเฮ้ย งัด เฮ้ยบักแสบตัวแม่ ตีตี ดากอน โลโลโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god Hero never heal บัก โอ้ my god ดากอนโอ้โหโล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 โอ้ my god โอ้ my god อ๋ออีไซ อ๋อดากอน โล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 ทุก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  โอ้ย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 เม็ดให้ตัวเอง ดากอนเฮ้ยอีกรอบเหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้ my god รถดากอน โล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 รถดากอน โลโล ดากอน ดากอน ไหนรถแล้วไทยอยู่ไหนวะอ๋อแห้งแล้วเหรอ
ตายไปแล้ว
ดากอนโลโลเอาไงคะดากอน โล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  อ๋อไม่คุณเนตถูกถูก ถูกดากอนโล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 โอ้ยวงโอ้ย โอ้ย ขออย่าปะอุ้ยปาไม่ได้อยู่ข้างนอกเกินอ่ะดากอน โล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  โฟกัส ไงโฟกัส ปาดเลือดแขน ลด ไปถามไม่ไป โอ้ยโอ้ย บล็อก Hero never heal บล็อก คือโอ้ยลดกินเลยเธอกินเลยเอาสกินก่อนสกินก่อนคือกินละจิ้มมานี่ลดถูกถูก ถูกถูกจิ้ม จิ้ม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  จิ้ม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  ถูกถูก จิ้ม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 ตีตีถูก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 บล็อก ตี รูดกินยังกินยังกินยัง จิ้มปึ้งจิ้มมาตอนนี้
鎧を修理中。
ตีปึ๊บตีตี มันหนีไปทางเธออะ หนีไปทางเธออะ ปึ๊บ จิ้มปึ้ง โอ้ยตรงนั้นจะมีอติไหมเนี่ยปึ้ง ลูด รูดรูดรูดสองเต็งปึ้งอ้าวเฮีย นี่น้องมันเป็นไอเนี้ยมันเป็นมุมอะ ได้อยู่ได้อยู่ บล็อก อ้าว ถูกรูดกี้ โอ้มวยอ่อนไปที่6เคเพที่ ต่อยเทมเพจ เทมเพจเม็ดให้เองปึ้งออกจุกอยู่จุกอยู่ เทมเพจเอ้ยเทมเพจ อ้าวโอ้ย god มันม่วงฉันมันม่วงฉันอ่ะฮึบฮึบฮึบทีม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 ได้อยู่ได้อยู่ถูกถูก hero never heal นะคะฮึบเทมเพจ ถูกถูกถูก บล็อกเทมเพจ เทมเพจ ถูกถูกถูกเอาอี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 ก เทมเพจ เทมเพจเกาะขาวว่า มาค่ะมายังไงป๊อก เออลดลดเทมเพจ ไปไหนล่ะมาดิ เอ้ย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 เจ็บอะไร ปึ๊บปึ๊บป๊อกป๊อก ป๊อกแตกก็แม่โอ้ยมันยิงพอดีเก็บก่อน ปึ๊บหลบเจ็บอ่ะเอ้ย ปึ๊บปึ๊บจุกหลบปึ๊บอ๋อวิไซติอยู่อ๋อวิไซติเวอร์ระวังวิไซติ โอ้ยโอ้ยเต่าเต่ารถเต่ารถ อยู่ดิอยู่โอ้ยดีอีไซมันตีอยู่นะดูมันล่าเวอร์อีไซมันอติล่าเวอร์ ระวังอุ้ยเจอคนจะตายละปั๊บอ๋อถืออะไรอ่ะ มวยเทเพจเทพมานี่ปึ้ง ปั๊บปั๊บเทเพจ อ๋อต่อยสวยสวยเทเพจ เออถูกถูกถูก เป็นไงบ้างยอดเยอะยอดเยอะ hero never heal เอาแล้ว heal แล้ว heal แล้ว heal แล้ว เอาเลยเอาเลยเธอเอามาเลยเธอเอามาเลยเธอตีมาเลยเดี๋ยวฉันให้เม็ดเดี๋ยวฉันให้เม็ดอะ ตีเลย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  ตีเลยตีเลยเออเออลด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 แล้วอ้าวไม่ตื่นไม่ตื่นล่ะตื่นหน่อย ได้เวลา เทมเพจ บักนี่มันชอบไหลช็อตไหลช็อตมันชอบไหลช็อตมีดบินนักขาลาดมีดโอ๊ย เม็ดให้ตัวเองมีดบินดาวกะใจ มีดบินดาวกะ ใจใจอะไรนะผา hero never heal มาตาเลียตีแล้วเด้อมาตาเลียตีแล้วเด้อหลบหลบหลบปึงอะไรอติให้แล้ว มีดบินนักขาลาดมีดบินดาวกะใจมีดบินดาวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลบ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 ปึงนักหาอะไรเธออยู่ไหนเอาเม็ดไปนักหาลูกเอาเก็บเม็ดได้เก็บเม็ดได้เออเห็นแล้ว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 ติ้ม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  ถูกถูกตายหนึ่งมีบินดาวกระจายมีตายหนึ่งตายหนึ่งมีบินดาวกระจายปล่อยมันเขาไปขอออโต้อยู่ระวังมีบินดาวกะ ตายตายมีบินดาวกะ มีบินดาวกะตายมีบินดาวกะ ตายมีบินดาวกะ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 มีบินนักค่ะลาลาลาโอ้ยหิวหิวมีบินดาวกะตายมีบินดาวกะตายโอเคดากอน โลโลไอ้ บล็อก บล็อกอ๋อ ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยครับ โอ้ยดากอน โลโลโลอ๋อหลบหลบหลบดากอน โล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 อ๋อโอ้ย hero never heal บล็อกอ๋อ เจ็บโอเคป้าหนูกดติให้แล้วนะ เอาได้เลยวีน่าจะตายนี่เตอร์มาแล้วเตอร์มาแล้วจัดการให้จัดการให้ ตายแล้วตายแล้วดากอน เอาเลยเจ๊เอาเลย ฮิวฮิว ดากอน โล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 เม็ดให้ตัวเองดากอน โลโล โลโลปาดเลือดโอ๊ยปาดเลือดแขน บัก เอ้ยปาดเลือดแขน ปาดเลือดแขน ปาดเลือดปาดเลือดแขน ปาดเลือดแขนดูดโจยเฮปต้าแดงหรอเอามานี่ ปาดเลือดแขนดูดโจยปาดเลือดแขนดูดโจยปาดเลือดแขนดูดโจย มวยอ่อนแปดทิศหกสี่ฝ่ามือฮึบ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 อุ้ยไม่เขาไม่ขอ auto เวอร์นี่ซิม ฮึบ ไม่เขาไม่ขอ auto อยู่มวยอ่อนแปดทิศ64ฝ่ามือ มวยอ่อนแปดทิศโอ๊ยพาราพาราฮีโร่เดี๋ยวไปยิงก่อนฮึบ มวยอ่อนแปดทิศ64ฝ่ามืออีนี่จะตายแล้วค่ะปึ้งฮึบโอ๊ยโอ๊ยน้ำใจอีก มวยอ่อนแปดทิศ64ฝ่ามือปึ้งเป็นไงล่ะ จะมาเปิดซายอย่าง เริ่มเลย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  เริ่มเลยเริ่มเลย คิดาเจ็บเติมยาเหรอ มวยอ่อนแปดทิศ64ฝ่ามือปึ้งลดเอาไป ฮึบฮึบฮึบ มวยอ่อนแปดทิศ64ฝ่ามือลดไปล่ะลดไปล่ะลดไปล่ะฮึบ มวยอ่อนแปดทิศ64ฝ่ามือฮึบฮึบฮึบ ไอ้มวยอ่อนมวยอ่อน มวยอ่อนมวยอ่อนฮึบจิ้ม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 ให้แล้ว อ๋อ มวยอ่อน มวยอ่อนแปดทิศหกเลิศหกเลย เหลือแค่น้ำ ฮึบ มวยอ่อนแปดทิศ64ฝ่ามือ เลยเฮ้ยเฮ้ย สีแดง ฮึบ โอ้ยแป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงได้ไหมล่ะ แป๊บนึงได้ไหมล่ะ ไม่ให้ชุบนะบล็อกฮึบ โกโจ โคโนฮาจิ้มปึ้ง จิ้มปึ้ง จิ้มปึ้งอ๋อบล็อกอ๋อหลบเม็ดให้ตัวเองบล็อกแซปตัวแม่ปึ้ง ตบดากอนโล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 อ๋อ อ๋อ อ๋อเอาเม็ดไป นะฮะ ดากอน ฮีโร่เดเวอร์อ๋อฮิวบล็อกหลบหลบ ดากอน โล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 ฮึบฮึบฮึบ เอาไปก่อนคาถายังไงเอาไปฮีโร่ ดากอนโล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 ได้ไหมเจ๊ถูก ดากอน โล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  มีดบินนะคะราชเพื่อนโดนทำมีดบิน ฮัลโหลมีดบินฮัลโหลเอ้ยเอ้ย มีดบินฮัลโหลมีดบินตายหนึ่งปาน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 อ้าว เลิศ ปาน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 อ๋อโกโจคนนะฮะเก็บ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 โอเค ฮึบฮึบ อะไรนะถาไว้ มีดบินนักอ้อยไวเปอร์ไว้ไวเปอร์นักถาเอ้ยนักถาเอ้ยลูก อ๋อจะโดนไม่เป็นไรมีบินดาคาราช มีบินดากะจ่ายจ่ายบล็อกบล็อก ได้เจ๊เออเอาเลยเลยทุบเลย เลิศสวยมากมีบินบล็อกมีบินดาวกับบล็อกแซมมีบินดาวกะตาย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 หนึ่งอ้าวอะไรวะอ้าวจุ๊บ อ้าวโดนจับเลยอ่ะเจ๊โดนจับนะ เจ๊มี โอเค โอเคเราถือว่าเราถือว่าเราถือว่าเอ้ยปึ้ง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  อีนังนี้นะ มันจับมีอยู่มันจับมีอยู่มันจับมีอยู่อ่ะระวังนะว้ายฮีโร่เดวฮิวว้ายพี่ว้ายโดนจับนะ นะ มีรูด โอ้ยมีโดนบุรีอ่ะ มี ดาก้อนเอามีไป ดาก้อนโอ้ยโดนตักโอ้ยโอ้ยโอ้ยขาอย่ามาใกล้ฉัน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 โอ้ยนั่นแหละอาตีเลยดาก้อน โลโลโอ้ยโอ้ยอยู่ไอ้เอาลดลดลดดาก้อน โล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 ไม่ได้ไม่ได้ตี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 ตายหนึ่งดาก้อน ดาก้อนถูกตีตีตีถูกดาก้อน ดาก้อน โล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  ดาก้อน ถูกถูกเค้กเค้กเค้ก เลิศ อุ้ยไพ่ฟอถูกถูกเก็บ เป้งเป้งเป้งอ๋อย บักเป็นไงล่ะแซบบัก งาขึ้น เฮ้ยเฮ้ยบัก เฮ้ยบัก เออบักอีนี่เป็นไงฮะเป็นไงฮะ ขาวอยู่อย่างนั้นฟ้าอยู่อย่างนั้นเอาเลยเจ๊เอาเลยฉันได้อยู่ฉันได้อยู่ ฉันได้อยู่ ตายหนึ่ง ได้ปะได้ปะฮีโร่เดเวอร์ฮิล ชินอ้าวชินฮิลแล้วชินฮิลแล้ว ฮุกอยู่ไหนฮุกฮิวเอาสตีใครด่ะ ดากอนโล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 อ้าวสตีใครอยู่อ่ะ ถูกดากอน โลอ๋อดากอน โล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  โอ้ my god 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 หลบหลบถูกยิงอีกเจ๊ยิงอีกเจ๊ฮีโร่เดวฮิวถูกถูกเอาไม่ไปเพื่อนดากอน ไปไหนมาเนี่ยมาเนี่ยอีหมาอีหมาตัวดี ยังไงคะดากอนบล็อกหลบตีดากอน โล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 ดากอนอ้อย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 ถูกถูกอ้อยอ้อยอ้อยซิมปึ้งช็อตสนั่น ปาดเลือดปาดเลือดแขนดูดโจดปาดเลือดแขนดูดจอยปึ้งถูกถูกตีตีตีดากอน โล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 ดากอน โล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 โอ้หมดแล้วค่ะเพื่อนหล่อนกินแล้วค่ะ จะหนีไปไหนบาร์ตี้ตัวบาร์ตี้ตัวบาร์ตี้ อีตัวบาร์ตี้ไปไหน
โอ้ยมันเก็บเร็วมากดอก
ฮึบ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  จิ้ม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  จิ้มจิ้มจิ้มปึ้ง จิ้มจิ้มจิ้มปึ้ง
เจ๊
เค้กเค้ก ดากอน โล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 เม็ดให้ตัวเองดากอนโลโลอยู่ไหนอะดากอนโลโล โคโนฮามารุ จิ้ม จิ้มดากอน โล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 ด นี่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 
ไหน กำลังไป
มันยิงคอร์ดโบเวนอมทิป โอ้สลิงเหลือ3จิ้ม จิ้มโอเคสลิงเหลือ1ละ
ไปแล้ว
ฮีโร่เนเวอร์ฮิลเอาเลยลูกเอาเลยปึ้งไปเลยค่ะไปเลย หมดแล้วเหรอ cancel cancel โอ้ ดากอนโลโล ดามันจะเข้าหลังใครไหม ดากอน โลโลโลโอ้ยไม่โดนไกลเกิน เค้ก ดากอนโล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  ดากอนโลโลไอ้นี่ยืนนิ่งหายตัวมาแล้วยืนนิ่ง ดากอน โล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 เอาโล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  ยังไงล่ะวิขังด้วยทรายเลยเหรอ เอาเม็ดไปอ๋อเม็ดฮาร์ดสต็อปเปอร์ ดากอน โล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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย เข้าไปไม่ได้อ่ะ
มันออกแล้วมันออกแล้ว
กำลังไปดักอยู่
โอ้ยเจนเอาของหนูไปอ่ะ
รถบล็อกได้เวอร์ดากอนโล โหชีบล็อกทำเลยว่ะ
เอาเลย
หาสต็อปเปอร์คิด หาสต็อปเปอร์จิ้มปึ้งเอาไม่ไป ดากอนโหลจิ้มปึ้ง ไอ้ นี่แหละ
ซ้ายซ้ายซ้าย อ้าว
ชีชุบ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 คุรุมิไปชีชุบคุรุมิชีชุบคุรุมิ ชีซ่อนพุ่มอยู่ชีซ่อนพุ่มอยู่ นี่น่ะไม่รู้หรออ้าวไปไหนวะ ไปไหนอีเตาอีเตา อีคูอีคูอยู่นี่อีคูอยู่นี่ อ๋อทำไม เดี๋ยวจะไม่เล่นนี่แล้วนะจะไม่เล่น Energy แล้วนะ จะเล่นสลิงแล้วนะ โมโหมากตามคนยากเกิน
เนี่ยนะเจ๊
จิ้มอยู่จิ้มอยู่ เม็ดให้ตัวเองปึ้งอ้าวเม็ดให้ตัวเองแบบ Heartstopper ตีตีตีเอาคุณตี้เหรอ hero never heal บ๊อก ปึ้งแซบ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  ตายละตรงนี้ตายละเอาเลยเอาเลยเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่ ปาดให้เต็มที่ปาดให้เต็มที่
ตายตายตายอยู่ดอกอยู่ดอก
เหลือใครอีกเหลือใครอีกไหมเหลือใครอีกไหม
เหลือน้ำเหลือน้ำ
โอเค โอเค เอาเม็ดไปเอาผิดคน Heartstopper คลิกอ้าว โอเค ดากอน โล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 ดากอน โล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 อ๋ออุ้ยเห็นได้อยากได้อะ Heartstopper คลิก Heartstopper คลิก Heartstopper คลิกคลิกเอ้ยเอ้ย ตัวนี้นะหลบมวยตบ ตบหน้าเกาหลี ตบหน้าเกาหลี
โอ้ย
เม็ดว้าคือนอหิวหิวพันไม้อติอันเตียใจ ป่าเลือดบ้า อ๋อจะโดนจับไม่เป็นไรเธอปั่นไปเรื่อยปั่นไปเรื่อยโชว์มันป่าโชว์ป่าโชว์ ไม่ต้องห่วงฉันโอเคฉันโอเคฉันแค่โดนจับนิดหน่อยฉันแค่โดนจับนิดหน่อยฉันแค่โดนปาดคามือ ฉันแค่โดนปาดคามือฉันแค่โดนทุ่มฉันแค่โดนปาดแล้วฉันก็โดนฉันก็ฮิวตัวเองฉันฮิวตัวเองฉันโดนจับต่อฉันโดนจับต่อโอเคปะโอเคปะ โอเคปะฉันโดนปาดฉันโดนทุ่มฉันตายเลย และนี่นะคะจบไปแล้วนะคะการรีวิว skin แกล้งๆนะคะskin แกล้งๆ gameplay แกล้งๆนะคะหน่อยๆเวอร์คือช่วงนี้ skin จื่อมาฉ่ำมากฉันงงสุด ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พีดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ขับรถเป็นแล้วเหรอ ผมป๊อกกันแล้ว ป๊อกกันป๊อกกันแล้ว ผมป๊อกกันแล้ว ผมป๊อกกันแล้วป๊อกกันป๊อกกันแล้ว Let's go, let's go.